สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีมาอยู่กับข้อยคือเก่าพี่น้องช่องไทบ้านนอกเนาะ และมื้อนี้ข้อยสิพาพี่น้องๆเนาะ ไปยามลุงข้อยเนาะอยู่บ้านแก้งแปเนาะ อ่าลาวเป็นอันน่ะอัมพาตเนาะขานี่เนาะเป็นพิการเนาะ แต่โดนแล้วเนาะพี่น้องประมาณสิบซาวปีแล้วเนาะ เป็นอัมพาตและพิการน่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปยามนำกันเนาะ นี่ครับพี่น้องมาฮอดแล้วเนาะ อ่าพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนลุงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิเอานมไปฝากเพิ่นเนาะ มาพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเฮือนนำกัน นอนดงบ่ และเวะ บันส่วน
Lại cứ vậy.
ชูเตมาดอก
Đây.
อืม เอ้ย ไปเลยก็ไม่ไอ้
Cái đó.
จุลันจ้าป่ะ
Ồ, vậy con bọc.
เอ่อ กะนนคำ
Rồi khắp cái bộ cho nó ngoài sang cái độc này rồi lại. Ờ, cái thằng pia rồi bọc rồi tay. Có bơ hao nó bảo ờ. Lại cái cái bu bẹ được tạ rồi có được chàng. Ayo, ấy chứ.
นี่พี่น้องมาฮอดแล้ว
Ayo.
มาฮอดอ่าเรือเฮือนลุงของข้อยเนาะ เพราะว่าลาวเป็นพิการเนาะ จักปีแล้วเป็นพิการนี่ลุง
Chít là bay mà mày.
โอ้สิบสามปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังบ่ดีเลยเนาะ ติงบ่ได้เลยเนาะ
ได้ได้สักธรรมดานี่
เออ เป็นแนวนี้เลยพี่น้อง อายุจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
หกสิบห้า
โอ้หกสิบห้าปีแล้วเนาะ สิบสามปีนะแล้วเลยพิการเลยเนาะ
เนอะ
<laughs> โอ้พี่น้อง ลูกก็ ติดยาอีกพี่น้องเอ้ย บ่มีไผเฮ็ดเวียกในเฮือนอีกมีแต่ป้าเนาะเฮ็ดเวียกมีแต่ป้าเนาะเฮ็ดเวียกผู้เดียวเนาะ
มีแต่ผู้เดียวแหละเลี้ยงคน
เออ ลูกก็ใหญ่แล้วแต่ว่ายังบ่สำนึก ความจนความทุกข์เนาะพี่น้อง มีแต่ลิ้นอยากลิ้นอยากม่วนเนาะเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งเพิ่นนี่ บ่ไปเคยไปทหารบ่
ไปฮะแหละ
เออ
ไปแต่ปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
เออ
ไปตีอยู่ทาง
เออ ตีอยู่ทางใด
ทาง ดงกึม
โอ้
ดงกึมดงในดงทาดงแป้นนาคาม
โอ้
ทางบรรปงปานามช่องข้างแหละเขาชก
โอ้
ตีชก กับไผ่ควานี่
เป็นทหารเวียดบ่หรือ
ทหารลาวและอยู่กองพันสิบแปด
โอ้
อยู่กองพันสิบแปดกองห้อยหนึ่ง
โอ้
ไปหมดทั่วทีปแหละทางบ้านปงป้าน้ำพัก หินชิวน้ำมาเกลือ
ไปหมดเนาะแถวนั้นเนาะ
ไปหมดแถวหมด ไปคู่บ้านบ่จดบ่ได้
โอ้
ทางชุมหอกชุมโฮง ผักกะยานลองเดินบ้านนา
อ่า
หน้ากุจาน
ได้ไปหมดเนาะ
ได้ไปหมด
เออ
ชู่ชงคามได้ช่องข้าง
โอ้
ตีกันบุญว่าบ่ถึกลูกกระชูนของเขา
เออคันถือก็แล้วเนาะ
แล้วเลยแหละตากแควอยู่โคกพุ่น
บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วคันถือลูกกระสุน
ผลสุดท้ายมาแล้วปลดปล่อยชาวบ้านจังได้มาครบอันนั้นมาช่างขอบช่างครัว
โอ้
ปลดปล่อย
พี่น้อง
ชาวบ้านแล้วแล้ว มา
ปลดปล่อยแล้ว
ไปแต่เจ็ดปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองมาปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
โอ้
มา
มาฮอดบ้านเนาะ
เออมาฮอดบ้านได้ช่างขอบดังช่างครัว
หมดแล้วบ่ศึกตอนนั้นหมดแล้วเนาะปลดปล่อยแล้วบ่
เออหมดแล้วอยู่ทางชาวบ้านนี่
เออ
อยู่นะ เอกราชมาแล้วเขาชาวบ้านมาแล้ว
อ๋อ
เอาพวกทหารไพครัวเนี่ยขึ้น ละโก้เนี่ยบ้านดงนี่ชายแดนนี่ ไปหมด
เรียบร้อยเนาะไปหมดแถวนี้เนาะทหารเนาะ
เรือทหารเนี่ยบ่ได้
บ่ เป็นทหารตอนนั้นได้กินเงินเดือนอยู่บ่
กินเงินเดือน เงินเดือนก็บ่หลาย
เออ
กินเงินเดือนเดือนหนึงก็ เจ็ดร้อย เงินปลดปล่อยสมัยก่อน
เจ็ดร้อยกีบนี่บ่
เออเจ็ดร้อยกีบบ่แม่น
โอ้
เงินปลดปล่อยเด้
เงินปลดปล่อยเนาะ
เออเงินปลดปล่อย มีแต่เงินปลดปล่อยมีแต่ใบใบห้าร้อยหูบยิงยนต์
โอ้
ใบลอยหูบลำเลียง
เออ
พายเหือ
มีหมดเนาะ
มีหมดใบช่องลอยพวกยามครัว
เออ
หมดเท่านั้นเงินปลดปล่อยมีแต่สามแนวหั่น
เออ
บัดปุ๊บอยู่ทาง บรรณาโคจารแล้วเขาบ่เท่านั้นเขาบ่กินเงินปลดปล่อย
เออ
เขาจ่ายเงินเวียงจันทน์อีก
เออ
จ่ายเงินเวียงจันทน์นี่ เดือนหนึ่ง พัน พันสามร้อย
เออ
พอได้ใช้การได้
เงินช่วงนั้นเนาะ
เออเงินช่วงนั้น
กินเงินลอยเนาะยังมีเงินลอยเนาะ
มีเงิน
บ่คือเงินเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเงินมีแต่พันแสนเนาะเขากินซุมื้อนี้
สมัยสงครามไปหมดทั่วทีป
แต่ก็ได้รับชัยชนะเนาะลาวเราเนาะ
อืม ได้ให้แล้วตีกันอยู่ดงนาคามสิบสองกลางเอ่อสิบสองโมงกลางเว้นนี่
อื ม โอ้
ทหารอยู่หั่นอยู่บ้านนาเก้งก็ตอนเจ็ดโมงเช้า
เออ
ถึกนายหมวดชื่อมันนายคำเมง
เออ
ถึกบาดเจ็บบ่ได้ตาย
บาดเจ็บซื่อๆเนาะ
อืมถึกถึกบาดเจ็บก็คือลูกชะตอกเช็ดเอาน้อยเดียวหัวมันนี่
เออ <laughs> ยังบาดเจ็บเนาะทหารก็แต่ว่ามาซุมื้อนี่แม่นทหารเขาปะเลยเนาะเขาบ่สนใจเลยเนาะ
อืมปะเลยแหล้วบ่มีหยัง
เขา เขาเห็นเป็นแนวนี้แล้วก็ปะเลยเนาะเขาบ่สนใจเนาะ
เมื่อยเฮ็ดแหละเฮ็ดเอ่อบ่อนเขาถามอยู่ถามว่าเจ้าอยู่ไสแต่กี้เจ้าจื้อบ่ชื่อหัวหน้ากองพันนายร้อยจื้อจื้อก็จดไว้จดไว้เท่าเดี๋ยวนี้บ่เห็นหยัง
เออ เออ เออ
เออ
แล้วเลยเนาะเขาเห็นพิการแนวนี้แหละเขาปะเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เออแล้วเลย เออเขาปะเลย
นี่ถ้าประเทศอื่นน่าจะเขามีเงินให้อยู่เนาะแต่ว่าอันนี้เขาแม่นปะเลยพี่น้องคนที่ต่อสู้กู้ชาติสมัยนั้นแต่เดี๋ยวนี้เขาปะเลยเนาะเขาบ่สนใจแล้วพี่น้องตอนนี้ก็อยู่บ้านมาเป็นแนวนี้อีกเนาะเป็นพิการอีกมาฮอดเรือนหลังจากสงครามก็เป็นพิการอีกสร้างครอบสร้างครัวก็เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ป้าเนาะเฮ็ดเวียกผู้เดียวเนาะเฮ็ดเวียกก็บ่ได้อีกลูกก็โลโลเลเลพี่น้องบ่สนใจพอเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มันมีแต่นั่งกับบอนนั่งขี้กับบอนเหี่ยวกับบอนปากอยากกินจะหาเงินหาคำบ่ได้
อืม แม่นแหละ เออ แม่นแหละ
รอท่าแต่หมู่คืนเฮือนแล้วก็คอบางชิบพันชาวพันเข้ามาให้เขาช่วย
เออ
บ่อนลืงเคย
แม่นๆ
คำบ่มีเรื่องเคยกับบ่กล้าข้อนำกัน
ไปหาเงินหาคำได้อยู่แต่หม้องเก่าเนาะออกไปไสบ่ได้
ออกไปใช้ก็บ่ได้
<laughs> โอ้ย
คันเห็นคนลืงเคยมีแต่คอเอาคอแน่อยู่ชูบยา
เนาะ แม่น
อ่าบ่มีหยัง
อยากซื้อหยังก็บ่ได้
ผู้ก็ได้เงินได้คำก็เขาช่วยเหลือบางคนก็ห้าสิบบางเทื่อก็ชาวพันสิบพันอิงตามเพิ่นใดหั้นแหล้ว
อืม อืม แม่นๆ
บ่ได้ก็จำเป็นบ่อนเรื่องบ่อนเคยหลายคนสมัยก่อนสงครามนี่ก็โอ้ทุกข์ย้อนเออ
อ๋อ
บ่คองจะได้ช่างครอบช่างครัวอาจจะสิว่าตากแควอยู่โคกทางทิศใต้พู้นแหล้ว
โอ้
เออแต่ก็ยังบุญอยู่ลูกกระชูนเขาก็วิทย์
เออ
เออ
<laughs> ยังมีบุญเนาะแต่ก็ยังบาปอยู่เรือนอีกเนาะ
บัดมาช่างเออยัง เออยังบาปอยู่เฮือนอีกช่างข้อช่างครัว
เออสร้างครอบสร้างครัวมีลูกมีเต้าแล้วมาเป็นแนวนี้อีกพี่น้อง
เออ มีลูกมีเต้าก็จะเป็นแนวนี้อีกเป็นเวรใหญ่อันนี้
แล้วก็ ทางอ่าหัวหน้าเพิ่นก็บ่สนใจแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเขาปะเลยคนที่ต่อสู้กู้ชาติเนาะโอ้ยทหารเราเขาคันว่าประเทศอื่นก็น่าจะกินเงินบำนาญเนาะน่าจะมีเนาะเงินบำนาญเนาะคนเคยเป็นทหารแล้ว เคยต่อสู้กู้ชาติมาเรือนบ่ได้หยังเลยพี่น้องนี่ <coughs> เบิ่งข้าวสิกินก็ยังบ่มีนี่พี่น้องนี่ก็มีแต่ป้าเพิ่นหาผู้เดียวเนาะหาเลี้ยงลูก เฮือนซานก็ บ่มีเนาะนี่อยากอยู่ก็เฮือนน้อยๆเนาะพี่น้อง อยากให้พี่น้องแชร์คลิปนี้ออกไปหลายๆเนาะให้เขาเห็นแน่เนาะ นี่ หมู่ที่ไปทหารนำกันก็เสียหมดแล้วเนาะยังแต่ผู้เดียวเจ้าเนาะ
เออมีมีแต่ผู้เดียว
เออ
ใครก็หมดแล้ว บัดมาสร้างครอบครัวคือการเสียชีวิตพวกกับมังระเบิดก็มี
เออ <laughs> หลังจาก ปลดปล่อยทหารเนาะ เขาก็ปะเลยพี่น้อง ถ้าบ่ คือซุมื้อนี่แม่นบ่มีเงินบ่มีคำก็บ่ได้เป็นทหารเนาะพี่น้องเนาะ เรียนก็เรียนล้าๆเนาะพี่น้อง
สมัยแต่ก่อน
อ่า
สมัยก่อนบ่
เอาแม่นตักล่ะ
นานาที่
สมัยแต่ก่อนบ่ไปก็บ่ได้บ่
บ่ไปบ่ได้แล้วถือเขาเอาแล้วคันเฮือนช่องได้ไปผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่ง
เออ
คันเฮือนชามได้ไปช่องอยู่ผู้หนึ่ง
เออ
เออเพราะว่าเขาว่าให้ช้างสามเทศชาติ
แม่น
ถ้าบ่เฮาบ่ได้ตีชูต่อสู้กู้ชาติ
ก็ บ่ได้แผ่นดินคืนเนาะ
เออบ่มีบ่ได้แผ่นดินคืนต้องไล่พวกจักรพรรดิอเมริกา
<laughs> เออ
ให้มันออกจากประเทศลาวถึงถึงปัจจุบันนี่มันเจริญ
เออ
เพราะว่าย่านอเมริกาเนี่ยพวกฝรั่งลาวเมืองขึ้นนี่มันจะโกมหมดลาวเฮานี่
เออมันจะเอาหมดเนาะดินแดนลาว
เออมันจะเอาหมดประเทศลาวหรือเวียดนาม จำเป็น
เออ
เวียดนามลงมาช่วยลาวลาวเนี่ยก็พอแห้ง
ลาวเวียดนามช่วยก็พอแห้งแล้วเนาะ
พอแห้ง ตายอดเลือดทาแผ่นดิน
อืม
สมัยสงครามแตะกี้
อืม
แล้วถึงปัจจุบันนี่มันปลดปล่อยแล้วเจริญ แต่ถ้าว่าอยากไปทหารนี่คันเจ้าบ่เสียเงินล้านนี่
แม่นแม่นแม่น บ่ได้ไปเนาะบ่ได้
เออบ่ได้ไปไผให้ไป
บ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายนำเขาเนาะคันบ่มีเงินบ่มีคำ
เออ แต่สมัยก่อนนี่มีแต่พวกเราเทิงนี่ไปเป็นเจ้าเป็นนายคือกันเอ
เออ
อยากบ่ได้ยากเขาบุกทุกเขาผ่านชาติต้องการมีหน้า
อืม
เออบ่ไปก็บ่ได้
เออบ่ไปบ่ได้เนาะ
เออ บ่ไปบ่ได้แล้วคือเขา
ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแล้วเนาะเป็นทหารแต่กี้เนาะ
อืม เชียงแล้ว คันบุญแล้วได้เป็นคนถ้าบาปแล้วตากแควอยู่โคกบุญยา
เออ เออ มามื้อนี้ผัดเขาลืมบุญคุณอีกเนาะเขาลืมเลยเนาะพี่น้อง
อืม
เป็นทหารก็ต่อสู้ล้าๆเนาะ
ละสิ
มาตอนนี้ก็บ่มีไผมาสนใจเลยพี่น้อง
ต่อสู้แบบโบ แบบว่าคนเขาทิมเลย
เออ เขาทิ่มเลยพี่น้อง ก็มีแต่เขาเก็บคนใหม่เนาะมาเป็นทหารเนาะ
แบบ อยู่นี่มีแต่เจ้ามีแต่นายเป็นเจ้าเป็นนายเอาพวกหังพวกมี
อืม แม่นแม่นแม่นแหละ
อืม คนทุกข์ยากนี่เจ้าจะขอไปทหารกับเขาบ่เอาอีกเดี๋ยวนี้
บ่เอาอีกเดี๋ยวนี้บ่คือแต่กี้เนาะบ่ไปก็บ่ได้เนาะ
เออแต่กี้นี่บ่ไปบ่ได้ถ้าว่าเจ้าโตนเมื่อเขายังมา
อืม
ไปนำอีก
ไปนำฮอดเฮือนอีก
เออนำฮอดเฮือน เจ้าบ่ไปเขาผูกเขามัดเด้
เออ
ถือกดอีก จำเป็นไป
ได้ลูกจักคนเดี๋ยวนี้ลุง
ลูก
เออ
สี่คนผู้ชายสอง
เออ
เออผู้หญิงสอง
พัดอ่าขอโทษเอาเอาเมียจักคนน่ะเอาเมีย
เอาเมียเนี่ยเอา ช่องนี่แหละเมียกกก็
เออ
เสียชีวิตเด้
เออ
แล้วเลยเอาหลานเจ้านี้
เออ
ป้าเจ้านี้
นั่นเนาะ
เอาป้าเจ้านี้นะเวลาลูกห้าคน เสียสามยังสอง
อืม เออ
เอาเมียกกคน แปดคนเสียหก ยังสอง
อืม
เขาเป็นครอบเป็นครัวมาแล้ว บ้านนะท่านปะแล้วไม่ต้องปะเราจนโกบเด้
อืม
ไอ้โกตัวมาไปเตะตันเลย โกบ อับแล้วแล้วกุมกองอะไรไม่อ่อนเราช่วยแล้วช่วย
อ่า
เอ๊ะแต่เบิร์มาเป็นโนตา
อืมอ่าพี่น้อง ไผที่ว่า
ไปจูเย่
มีทรงเสื้อเก่าเนาะหรือว่ามีหยังอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ ฝากนำเราได้เนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปส่งให้เพิ่นเนาะนี่เนาะ ยามนี้ก็ยามหนาวแล้วเนาะ <laughs> ส่งเสื้อก็เดี๋ยวนี้ก็แพงมันเนาะ
เออ
<laughs> ผืนหนึ่งได้สองแสนสามแสนพี่น้องบ่ไหวอีกยังข้าวกินก็บ่มีพี่น้องเลย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้แล้วเนาะมีแต่กินแล้วนอนแล้วเฮ็ดแนวใด
กินกินแล้วนั่งกินแล้วนอน
ปะให้แต่
เออ
มีแต่ปลาเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวแล้วเนาะ ถ่ายหนักถ่ายเบาก็มองเก่าแหล้วพี่น้อง มีแต่ปลาเพิ่นแหละอนามัยเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะบ่ปะบ่ทิ่มกันเนาะพี่น้องสากกระเทินสร้างครอบครัวนำกันแล้วมีลูกมีเต้าแล้ว อืม
ชอบเอามาละมกแบะมาละมกแบะเจอเปาะจู แกะเบอร์แกะชีมองแกะเลือเถอะอ่ะ อันก็กล้วยทำไมอันก็กล้วยเตี้ย
อืม
ไปใช้ ย้อนมันนะอ่อนย้อนนะมาหัวหน้าอ่อนย้อนเนี่ยคันไปใช้ย้อนนะ ย้อนมันนะมันก็แบะแค่ก็แบะแค่ปูดได้ มันนะจาตะแยะบาร์นะจานะ ก็แบะโนตะแค่ เนี่ยตำรวจในไม่เจอคือตรงไทย คอยตอนโนตะคูโอเนี่ย
เออ
แต่คือจูแต่เมืองนองจูแต่ช่วยในเชิงเชี่ยวชาญให้ไปนะ ยาเยิงตอนกี่แต่เมืองเลย
เออ
ยาเยิงเนี่ยปกติยาแต่เก๋เก๋ไหนเบะไหน เบะตรงลวงไหน ลือตรึบ ยั่วเต็มลวงเลย ห้าโมงตะเบิดเถอะเมืองนอง
เออ
มาชูละแต่เก๋ไอ้
มันแต่ยากให้เหรอ
แต่ยาเฮ้ยบนรถตะละเฮ้ย
พี่น้องตอนนี้ อ่าสิฟังเพลงเนาะอ่าเพลง ตอนเพิ่นไปทหารเนาะแต่ว่าเพิ่นยังจื่อได้เนาะเดี๋ยว เพิ่นสิฮ้องให้ฟังเนาะนี่เนาะมาฟังนำกันพี่น้องเอ้ย
ขอโทษนำ
อ่า ฮ้องเพิ่นฮ้องเพลง
ลำตอนช่วงคามสมัยต่อชูกูชาติกับพวกจักรพรรดิอเมริกา
อ่า
สมัยก่อน ฟังเด้อลุงคุณฟอจัดท่าลำจะพันละนาภาพการไม่ไหม จงไปเอาใจใส่พังอย่างตั้งตาหกสิบเจ็ดผ่านมาไก่ไก่มอมอหกสิบแปดเต็ดต่อละดูเดียวกันเปิดบลบสำคัญในทุกคนแห่งเป็นขบวนญาติแย่งต่อชูชินชัยนับเป็นปัจจัยสำคัญพิเศษอยู่ในทั่วประเทศปลดห่อนปานไผ่เมลกาเชียชัยหัวปักหัวปันกองทัพเฮากากันบุกลุกโจมตีโดยเฉพาะต้นปีพันปลายหกแปด
อ่า
ไทยเราดูพาแดดแรงไงไผ่เผาเวลานี้พวกเฮาบุกตีนาคังดับชุนจนบ่ยังเลือไปพ่อบัก
อ่า
อันนี้จะแม่นมันขับปังปะกับมาตายแล้วก็ตีว่านายมันสาบ่เก่งนายก็ออกเสียงเป่งห้องด่ามาผ่านมาบอกาบ่หานชุมมานาชัวมันละเว้าไปทั่วแนวคนอับบี้จนกระขาเกิดตีเป็นกันวุ่นวุ่นระวังหุ่นกับหุ่นกับบ่หลงร้อยกันแล้วเนาะ
อ่า เออ โอ้ยคักได้พี่น้องเพลงแบบมีกำลังใจเนาะต่อสู้อ่าไปทหารเนาะ เป็นเพลงที่เพิ่นฮ้องเพลงสมัยเพิ่นยังเป็นทหารเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่นเพิ่นยังจื้อได้เนาะแล้วก็เพิ่นฮ้องให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เนาะ
อ่านดูเนี่ยตัวน้ำละเดี๋ยวจะแจ้งมา
ก็ เป็นน่าสงสารแฮงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นแนวนี้เนาะก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเขาเนาะบ่ได้มีตามีหน้านำเขาแล้วเนาะพี่น้อง คันว่าเพิ่นยังอยู่ดีมีแฮงนี่ก็ พอเป็นอ่ามีหน้ามีตานำหมู่นำคู่อยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นแนวนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ มีแต่ป้าเพิ่นเนาะเฮ็ดเวียกผู้เดียวเนาะพี่น้อง เงินอยากซื้ออ่า ซื้อยาสูบก็บ่ได้เนาะซื้อข้าวซื้อหยังซื้อน้ำก็บ่ได้พี่น้องแต่ละมื้อก็อดเอาเนาะพี่น้องมันบ่มีข้าวกินเนาะ เฮ็ดแนวใดเพิ่นเป็นแนวนี้แหละหาหยังหาเงินหาคำก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ อ่าสิกลับแล้วเนาะเอาเนาะลุงมื้อหน้าเดี๋ยวไปยามใหม่เนาะ
อืมจ้าจ้า
อืมมื้อหน้ามื้อในว่างๆเดี๋ยวสิไปยามอีก เดี๋ยว
โอ้ยไอ้จำปะ
เอาเงินให้นำให้เพิ่นซื้อน้ำซื้อในเนาะพี่น้องเอา ซื้อน้ำซื้อในเอา
อืม ขอบใจหลายๆ
อ่าให้เพิ่นซื้อน้ำซื้อในซื้อหยอกซื้อยาเพิ่นสูบยาเนาะ เพิ่นมักสูบเอาเดี๋ยวว่างๆไปยามอีกเนาะลุงเนาะ
เจ้าเจ้า
อ่ามื้อนี้เดี๋ยวกลับก่อน